ไปแล้วครับผมบาดนี้ โอ้ โอ้ ขึ้นแล้วเพียด ขึ้นแล้ว โอ้ แอวยาวคักเนาะโกเนาะ รูปทรงว่าวเครื่องบินเพิ่นเฮ็ด เพิ่นคิดไอเดียมาเองเพิ่นว่าซั่น สนูก็ดังแล้ว มันจะขึ้นเลยนะโกเดี๋ยวนี้ เพียดปล่อย 2 เมตร 60 โซ่พี่น้อง ดวงนี้ไผต้องการก็ปล่อยเนาะเพียดเนาะ
ครับ ได้ ได้เลย
สนูสองคันคือเก่าอีก เออ ไปเลยแล้ว โอ้ย นี่สุดยอดครับผม 2 เมตร 60 บ่ผิดหวัง ขึ้นแน่นอน อุ้ย เพียด เพียด ดวงนี้เพียดว่าไผสนใจ
ได้เลยครับ
ได้ เพราะว่าคุยกับขนส่งแล้ว ขนส่งรับว่าซั่น
ครับ เป็นดวงสุดท้ายลูกค้า เออ พิเศษเลย สุดท้าย
สุดท้าย
2 เมตร 60
ก่อนปิดฤดูกาลเนาะ
ครับ ก่อนปิดฤดูกาล
นี่เพิ่นปล่อยโซ่เลย อุ้ย ขึ้นแบบงามใหญ่อีหลี
คันสโนมันอยากอ่อน คันสโนอยากอ่อนนิดนึง มันก็เลยดังแบบเบาๆ
โอ้ย สนูสองคันเลย สุดยอดครับผม เป็นไงเซียนขอน โอ้ สุดยอดบ่
ยอด
โอ้ เซียนขอน โอ้ เซียนโก้มาเองเลยมื้อนี้ ใส่ธนูสองคันอีกบาดนี้ เอ้า เป็นไดโก้ งามบ่ โอ้ มันจะขึ้นละโก้พุ้น มื้อนี้เพียสิทดสอบครับผม เซียนโก้ เซียนโก้ว่าผ่านบ่
ผ่าน
โอ้ รูปทรงว่าวเครื่องบินเรา
ดวงใหญ่ส่ง
ใส่สนูสองคันเลย
ดวงใหญ่อีกดวงหนึ่ง
ดวงไหน
นั่นละ
สิขายบ่ 2 เมตร 60
ขาย
โอ้ ใครสนใจติดต่อมาครับผม เทสเรียบร้อยเนาะกูเนาะ ขึ้นแน่นอนดวงน่ะ เพราะว่าเทสแล้วครับผม 2 เมตร 6 ดวงใหญ่สุด
เหลือดวงสุดท้าย ดวงอะขาย
เหลือดวงสุดท้ายว่าซั่น ไผสนใจติดต่อเข้ามาครับผม ว่าวสองห้อง 2 เมตร 60 ว่าวอีกุด รับประกันขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าเฮาเทสเรียบร้อยแล้ว เทสผ่านแล้วครับ เพราะว่ามื้อเช้านี่คุยกับขนส่งแล้ว ขนส่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้ได้อยู่ครับ ตอนนี้ไผอยากได้ 2 เมตร 60 ดวงสุดท้าย ติดต่อเข้ามาครับผม นี่ว่าวเครื่องบินนี่เพียที่ทดสอบมื้อนี้ ถ้าขึ้นผ่านนี่เพียสิแจกสูตรว่าซั่น
ดวงนี้ผ่านแล้วพี่ก่อน
โอ้ แอวยาวคักเนาะกูเนาะ รูปทรงว่าวเครื่องบินเพิ่นเฮ็ด เพิ่นคิดไอเดียมาเองเพิ่นว่าซั่น แบบงาม
มันไม่อยู่คิดเอง เองแหละ
งามครับ สนุกก็ดังแล้วมันจะขึ้นเลยนะกูเดี๋ยวนี้ ไปแล้ว โอ้โห พี่เอ็ด
ยังหนักหัวอยู่
โอ้ ลองมาหันนี่ หัวอยากหนักจักหน่อยเนาะพี่เอ็ดเนาะ
ยังอยากหนักอยู่
แต่ว่าว่าวบ่ได้แซวเลย
บ่แซวแล้ว
เดี๋ยวยับหัวลงมาบาดนี้
ลงนะ เพราะว่ามันหนักหัว
เออ
เอาต้องตวงให้หนักหัวไว้ครับ
เพราะว่าพี่เอ็ดเราใส่สองคันเลยนะครับ
คันเดียวมันบ่ได้เด้ น้ำหนักบ่พอ
ขึ้นมาหันก็ถือว่าบ่แซวครับ แต่ว่าเพิ่นว่าอยากหนักหัวจักหน่อยเลยเอาลงมาแก้ใหม่
เมตร 80
เอาลงหลายๆ มา มา เอาไปถ่ายไว้บักหลาย
เอามาอีกค้อน
มันก็แบบน้ำอะ เอา
ไป เป็นได้เล่นว่าวม่วนอยู่บ่ บ่ได้หลับได้นอนแม่นบ่ กลางค่ำกลางคืน ยามมื้อเช้าก็ครูมานำคู่มื้อ นำหาไปพ้ออยู่ป่าพุ้น ไปหาว่าวว่าซั่นแม่นบ่ โอ้ย เซียนขอน สุดยอดหลาย ผู้ลมมาทางพุ้นไปเลยเนาะ ไปแล้วครับผมบาดนี้ โอ้ โอ้ ขึ้นแล้วเพียร ขึ้นแล้ว 60 บ่ผิดหวัง ขึ้นแน่นอน อุ้ย เพียร เพียร ดวงนี่เพียรว่าไผสนใจ
ได้เลยครับ
ได้ เพราะว่าคุยกับขนส่งแล้ว ขนส่งรับว่าซั่น
รับ เป็นดวงสุดท้ายลูกค้าพิเศษเลยสุดท้าย
เออ สุดท้าย
2 เมตร 60
ก่อนปิดฤดูกาลเนาะ
ครับ ก่อนปิดฤดูกาล
นี่เพิ่นปล่อยโซ่เลย อุ้ย ขึ้นแบบงามใหญ่อีหลี
คันสโนมันอยากอ่อน คันสโนอยากอ่อนนิดนึง มันก็เลยดังแบบเบา
ๆ โอ้ย สโนสองคันเลย สุดยอดครับผม
ผมสิมาทดลองแกว่งสโนให้พี่น้องได้ฟังครับ ว่าพลาสติกที่มันมีรอยต่อ
โอ้ มันสิดังบ่
มันสิดังบ่ มันสิเป็นจังใดนะ ผมสิมาลอง
แล้วก็ขี้สูดก็บ่มีอีก
บ่ครับ
โอ้ สูตรเพียร
ผมบ่มี บ่มีขี้สูด บ่มีหัว เดี๋ยว
มาเบิ่งว่ามันสิดังบ่เนาะเพียรเนาะ
ดังส่ำใด
นี่เอาทดลองเอาใบแบบว่าใบต่อกันเบิ่ง
ใบมันต่อกัน ส่วนมากเขาบ่ค่อยเอาครับ เขาเอาถิ่มเลย ผมก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิดังบ่
ไปลุ้นกันครับผม โอ้ย ดังเติดแต่เพียด โอ้ ทางหลังก็ฟังแบบเพียด ทางหลังคือฟัง รับฟังดีทางหลังน่ะ ป้อนคอมาฟังเลย
มันก็สิดังประมาณนี้แหละครับ เพราะว่ามันเป็นรอยต่อนะ
โอ้ แต่ก็ดัง
มันเป็นรอยต่อ แต่ก็ดังได้ส่ำนี่นะ หรือว่าผมจะลองเข่งอีกเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด
โอ้ ทางหลังงัวเรายื่นคอมาฟัง อารมณ์ดีขนาด โอ้ ดังเสยเพียด ขนาดบ่มีขี้สูด <laughs> โอ้ ถือว่าดังเนาะเพียดเนาะ
ดัง ดังอยู่ครับ ดัง ดังอยู่ เพียงแต่ว่ามันสะดุดไอ้นี่เนี่ย ตรงนี้มันเห็นกระพือกระพืออะ เพราะว่ามันอ้า
เออ นี่คือเฮาลองทดสอบเบิ่งซื่อๆ เนาะ
ลองทดสอบเบิ่ง ดังครับ ถ้าว่าถ้าเฮ็ดเฮาต้องเก็บรายละเอียด บ่ให้มันอ้านะ เก็บรายละเอียดนิดนึง
เอาสเตปเปิลติดอ่ะเนาะ
เออ มันก็เลยแบบเฮ็ดให้เสียงมันพือแบบนั้น แต่ว่าดัง
โอ้ แน่นอน แน่นอนครับผม
แต่ว่าคันก็จะอ่อนแน่
เออ
ถ้าคันแข็งๆ กว่านี้อาจจะแบบดังดีกว่านี้อยู่บ่จัก <laughs> ถือว่าดังเนาะ
เออ ถือว่าดัง ถือว่าดัง